สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยนะครับ นี่คือการ อัดเสียงครั้งแรกอาจจะตะกุกตะกักกันบ้างนะครับ วันนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ กลับมาบ้าน ก็เลยมีการทำอาหารให้วัวกินนะครับ นั่นก็คืออาหาร ที เอ็ม อาร์ อาหาร ที เอ็ม อาร์ คืออะไร คือการรวมแล้ว การรวมทุกอย่างนะครับ เป็นไฟเบอร์ โปรตีน แล้วก็วิตามินนะครับ มาปั่นรวมกัน เป็นอาหารให้วัวกินนะครับ ทำไมต้องทำอาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับ วันนี้ก็เพราะว่าเนื่องจากวันนี้ฝนตกนะครับ ไม่สามารถที่จะเกี่ยวหญ้ามาให้วัวกินได้ เพราะว่าหญ้าเปียก อาจทำให้วัวท้องอืดท้องเฟ้อหรือขี้แตกได้ครับ ก็เลยต้องทำอาหารนี้ให้กินแทนหญ้าครับ แหล่งโปรตีนที่เอามาผสมหลักๆก็ได้จากเปลือกมันล้างหมักยีสต์นะครับ สำหรับตัวนี้คือฟาร์มเราทำเองนะครับ เห็นกระสอบตั้งๆอยู่ตรงนี้นั่นก็คือเปลือกมันหมักยีสต์นะประมาณหกตันนะครับ กลิ่นหอมน่ากินมากเลย วัวนี่ชอบมากเลยครับ หลังจากนั้นก็ปั่นเข้ากับฟาง ลำ แล้วก็วิตามินต่างๆนะครับ ที่เราหาได้นะครับ จากพื้นที่ของเรา นะครับ ก็ผสมหญ้านิดนึงนะครับ เพื่อ อ่า เพิ่มรสชาตินะครับ แล้วก็ ดึงดูดให้น่ากินเข้าไปอีกครับ หลังจากนั้นก็เสร็จครับ สามารถนำไปให้วัวกินได้เลยครับ มื้อนี้ครับ